ความชัวร์ ความชัวร์โอ้โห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 
Shall we begin?
ติดติด มีไซส์มีไซส์ โอ้โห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 
Let's begin now.
โอ้ สุดยอด ล่าวัดคัน อืม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับล่าวัดคันครับผมไกด์หนึ่งสองครับผมไกด์หนึ่งสอง จาก เอ็ม ซี ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ลงป่าหรือยัง
โอ้ยนี่เหรอ วันนี้สปอนเซอร์เนี่ยฮะ บางกอกคุกเกอร์ทีมของเราเองนะ tester ครับ tester ครับผม มาสองคนนะฮะผมก็เป็น tester ของค่ายนี้นะครับผม รักตกปลานะครับโอ้โหจะใช้เป็นตัวนี้เลย ซีซ่าป๊อปซีซ่าป๊อปเป็นหลักนะสวัสดีครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมมางานแข่งที่แม่งัดนะก็วันนี้ก็มาเป็น buddy กับน้องไกด์ครับผม
สวัสดีครับอ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายแล้วฮะเมื่อกี้
ก็ถ่ายแล้วครับ
นี่ครับผม ฝากด้วยนะฮะเลขนี้ตอนเย็นเจอกันครับผม
นะฮะตอนนี้ผมยังไม่ได้อ่านกฎนะว่าเราต้องเอาปลาอะไรขึ้นบ้างแต่แน่ๆคือต้องมีปลาชะโดใช่ไหมชะโดกระสูบ ก็ช่อนแน่นอนดูเบอร์ไว้นะฮะเขาจะชั่งตอนเย็นนะผมห้าสิบแปดไกลห้าสิบเจ็ดอันนั้นเอห้าสิบห้า
โอ้โห
เบอร์ห้าห้าครับผม
ได้งานมาแล้ว
นะฮะ อ้าวสวัสดีครับพี่ตู่ครับ สวัสดีครับผม ไม่มีลูกหมูนะ
อือหือ
ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะลงแข่งขันแล้วฮะ อ้าวผมลืมถ่ายคนนี้อ่าวันนี้มาแข่งกับเขาด้วยนะครับน้องอุ้ม อ่า
เดี๋ยวให้พี่ชัดเตรียมตาไว้รออุ้มปะอุ้มวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกันตอนเย็นนะว่าใครจะใครจะว งใครนะ
Things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell
ผมจะมาตกกระสูบที่นี่ก็จะลองใช้ตัวนี้นะฮะไฟแคนนอนนะครับผม เป็นสีปลาซิวนะก็ลองดูเพราะว่าที่น้ำปิงกัดดีมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ ขาดไม่ได้เราต้องใช้ซีซ่าป๊อปแน่นอนเพราะเราเป็น tester ของค่ายนี้นะฮะ โอเคมาลุยกันเลยน้องไกด์ไม่รอกันเลย
ไปแล้วครับ วันนี้มันเป็นดำไหมครับพี่
อืม
จะตีย้ำๆกันไป นะครับผม สูบเนี่ยมีลุ้นกว่านี้
อืม
ใหญ่ๆปลาใหญ่ครับผม
ความชัวร์ความชัวร์
อุ้ย
มินมินมิน
ชะโดชะโด
โอ้ชะโดปอก
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ ได้แล้วครับผม ชะโดจริงด้วยฮะ
ชะโดเว้ย
ครับผม
โอ้รุ้นเป็นกระสูบ
โอ้โห
ถึงว่ากัดเบา
โอ้ยเหยื่อดีฮะ
อ่าโดนแล้วหนึ่งตัว แต่เช้าเช้าผม เป็นป๊อกนะแต่ก็ไม่รู้แหละเผื่อมันจะจะได้รางวัลกับเขานะ
<laughs>
<laughs> เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนครับผม
โอเคแตกแล้วนะครับ สูบเป็นฝูงเลย แหมไม่ไกลให้กันก่อนเลยโอ้โดนแล้วโอ้ รูด
คนที่แตกก็สบายใจฮะ ไม่โดน
เราช่วงพักผ่อนนะ ตีมาละสองชั่วโมง ได้อยู่ตัวเดียวนะน้องไกด์ก็ยังเดี๋ยวไปตามดูในช่องน้องไกด์ครับไม่ได้หรือไม่ได้นะผมไม่บอกดีกว่า ไปลุ้นไปลุ้นตอนเย็นเอา ตอนนี้ ผมยังนำชะโดอยู่นะตัวเดียวแต่นำอ่ะพวกเราตัวเล็กนะตัวแค่นี้ นำไม่นำไม่รู้ตอนนี้คือ
<laughs>
นำว่านำอยู่ก็ยังไม่เป็นไรยังไม่ตายเดี๋ยวผมเปิดไลน์ให้ดูพวกเราตอนนี้ผมยังนำอยู่นะ
สุดยอด
นี่นี่โอ้มีคน ได้ แต่ชะโดปอกนะฮะอันนี้กระสูบมาแล้วกระสูบชะโดปอกครับผม ปอกปอกหมดเลย ก็กระสูบกระสูบหมดเลยนะฮะ ส่วนผมชะโดใหญ่ที่สุดพวกเรา <laughs> ไม่ถึงสองขีดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมพักดื่มน้ำแล้วก็กินขนมสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลุยต่อละ ก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไปต้นน้ำครับผมใช่ไหมน้องไกด์
ครับผม
วันนี้น้องไกด์เป็นคน
ฮะ
กำหนดหมายนะฮะ
โอ้ ได้เลยฮะ
ก็ตามลุ้นดูนะฮะว่าวันนี้ไกด์จะพาเราได้แชมป์ไหมฝากความหวังไว้ที่น้องไกด์นะครับผม <laughs> กัดพลาดอะไรเงี้ยเสียดายไหม เอาเดี๋ยวเราเข้าไปย้อนหน้าผานี่หน่อยดีกว่า
หน้าผามันลึกกว่าปอไงฮะ
วันนี้มันเล่นป่าไซพี่
อ๋อใส่ตัวใดน่ะ
เดี๋ยวมันจับเบอร์ เดี๋ยวมันจับเบอร์จับเบอร์ต่อหน้างานอ่ะ
อ๋อ
จับไปเลยจับมาแล้วแบบ คือวัดดวงกันนะ
แล้วเปิ้น
ไปครับ ว้ายชะโดฟอกนะฮะ ไปสามแล้วครับตอนนี้ เวลาใกล้หมดแล้วนะผมก็ยังหา แต้มเพิ่มไม่ได้นะครับ เหลืออีกหนึ่งชั่วโมง ผมจะพยายามทำไม่ได้นะเหนื่อยอยู่ อากาศร้อนมากครับออกไปที่แดดเนี่ยไม่ไหวจริงๆเมื่อกี้ผมโดนไป ไปอยู่ประมาณตัวสองตัวนะแต่มันหลุดนะฮะ ต้องไกด์ก็โดนนะแต่ว่า มันไม่ติดขอครับเสียดายมาก ล่าวัดคันนะเรา ติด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  โอ้โห ติดติด มีไซส์มีไซส์ โอ้โห โอ้โห เปิดดูครับเปิดประตูโอ้ยเปิดกล้องด้วย กระสูบครับผม เยี่ยกระสูบ กระสูบจากไอ แอล เอ็กซ์ ล่าวัดคันนะครับผม กระดีปลาแก้ว โอ้โห โอ้ มีไซส์มีไซส์ ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น เฮีย เฮ้ยเออ yes สำเร็จแล้ว พวกเรา ทำสำเร็จแล้วครับกระดีปลาแก้วพวกเราทำสำเร็จครับจะกลับบ้านอยู่จะกลับไปอยู่จะจะกลับไปงานอยู่แล้วนะ ได้ตัวครับผม สุดยอด เย้
ยอดครับผม
ทัดอีกทีทัดอีกทีเย้
ครับ
โดนจนได้ครับผม
โอ้จะกลับอยู่แล้วนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราได้ลุ้นแล้วครับปลาไซส์เดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งก่อนนะ นี่นาทีสุดท้ายนะครับ แอล เอ็กซ์ ล่าวัดคันช่วยผมไว้ครับ กระดีปลาแก้วนะ โอ้โห มีไซส์ครับใหญ่ได้ใหญ่ใหญ่ใช้ได้ ไซส์ ไม่ถึงโลนะประมาณหกขีดเดี๋ยวเราไปลุ้นเกมปลาไซส์กันนะครับตัวนี้ yes
ทำ เอ่อ
ผู้ใหญ่ที่รักของผมอีกคนนะครับ <laughs> ได้ปลาเหมือนกันได้ปลาเหมือนกัน
เอาไปปากสกุลเอาเบอร์ไหน
เดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลกันครับ
หกหนึ่ง นี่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 
รางวัลปลาไซส์นะเพราะว่าตัวใหญ่เราไม่ได้ละเพราะมีคนได้ใหญ่กว่าเรา
ปลาไซ เรารอลุ้นกันรอลุ้นกันเรายังมีความหวัง
ติดตามต่อไปนะผมจะได้รางวัลหรือเปล่านะเพราะ ลุ้นจนนาทีสุดท้ายนะกว่าจะได้ปลา เหนื่อยมาก น้าเอกก็ได้กี่โมงครับ
ประมาณบ่ายสองฮะ เกือบไม่รอด
บ่ายสองแล้วพอกันเลยครับผมนาทีสุดท้าย <laughs> เกือบไม่รอด นะเกือบไม่รอดนะ
ถามผมนะฮะ เกือบแล้วครับผม
เกือบไปแล้วครับ อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดี๋ยวอีกนิดเดียวได้เห็นใช่ไหมฮะ
เออจะได้กลับบ้านแล้วฮะ
อีกนิดเดียวเราจะได้เห็นแล้วครับว่าน้องไกด์จะเป็นยังไงนะ
ด้วยนะครับ ใครสนใจวัวฟรายนะครับใครสนใจอยู่นะครับ ติดต่อได้นะครับ ล่าวัดคำนะครับมีผู้ติดตามอยู่สองร้อยห้าสิบเอ็ดคนอย่าลืมไปกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะแจกลูกอม
เอเตอร์บางกอกฮุกเกอร์ แต่ได้เหยื่อบางกอกฮุกเกอร์ เออก็ดีก็ดีอยู่
เย็น
เออพี่ออสรีบส่งมาให้นะครับไกด์ยังไม่ได้เหยื่อนะครับผม
เอซีเทคเกิลมีสามท่านใครจะมาก่อน
มาเตอร์เจ้า
ยังรอครับกิโล
เอ็มซี
โอ้ย tester tester เหมือนกันเนี่ย
ชัดลาวัดคันอีกหนึ่ง
มีแพนด้ากันเลยทีเดียว
ตอนนี้นะฮะเป็นปลาไซส์ครับผม หนึ่งจุดสอง ขีดครับผมนี่นี่
ศูนย์จุดหนึ่งแปดนะครับโอ้ย
ไกลไปเลย
อันดับที่หนึ่งนะครับอ่า
ท่านผู้ชมครับตัวนี้เป็นปลากระสูบไซส์นะ ตัวนี้กระสูบไซส์นะครับเดี๋ยวผมจะชั่งเป็นคนแรกเลยนี่ผมจะชั่งคนแรกเลยเปิดดูว่าขนาดเนี้ย จะ กี่ขีด
ใครยังไม่ได้เอาปลามาจ้ามาจ้า
ตอนเนี้ย กระสูบไซส์คือสี่ขีดนะครับ ตัวแรกเลย
ของใครครับไอ้ครับ
ของผมชัดลาวะคัน
นะชัดล่าวัดคันนะชัดล่าวัดคัน
ดูนะ
ขนาดสี่ขีดอ้าวเลขที่ออก
ชัดครับผม เลขที่ออก
เลขที่ออก
โอ้โหห้าขีด
ไปครับมา
ห้าจุดหนึ่ง พวกเรา
อันนี้ของใครหนุ่มแม่วางหนุ่มแม่วาง
ไม่ได้อีกแล้วฮะ อ่ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden.
แชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear.